เรื่องกัมพูชาใช่ไหมครับ เรื่องกัมพูชาเนี่ย ผมมองว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ เป็นเรื่องใหญ่มาก ที่กัมพูชามาเดินแผนอย่างนี้ผมใช้คำว่าแผนนะครับ อยู่กันมาตั้งนมนานนะครับเราเคยขัดใจกันปะทะกันตั้งแต่ปีห้าสี่แล้ว นี่ผ่านมาห้าสี่ สิบกว่าปีแล้วจะสิบสี่ สิบห้าปีแล้วนะครับเพิ่งจะมาแย่ ให้เป็นประเด็นมาเป็นกระแสเขาก็ต้องมีความมุ่งหวังทางการเมืองนะครับ นะครับและท่านผู้นำกัมพูชากับไทยนี่ก็สนิทกัน ผมไม่รู้ว่าทางท่านผู้นำ กัมพูชาเนี่ย หวังดีประสงค์ร้าย กับประเทศไทยเราหรือเปล่า นะครับผมมองว่า ท่านไม่จริงใจกับประเทศไทยไม่จริงใจกับรัฐบาลไทยไม่จริงใจกับอดีตนายกทักษิณหรือท่านนายก แพทองธารนะครับ เรื่องนี้หลังจากที่เป็นประเด็นเนี่ยไทยเนี่ยจะเป็นคนรักษามารยาทในฐานะผู้ใหญ่ ว่าพื้นที่ที่ต่างคนต่างอ้างสิทธิ์เนี่ย พูดง่ายๆว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยอย่าเข้าไปยุ่ง แต่เขมรนี่แม่นมาสร้างบ่อนเลย มาสร้างบ่อนชิดแนวเขตเลยไทยก็ไม่กล้าไปห้ามเขา ที่ไม่กล้าไปห้ามเพราะเจ้าของบ่อนมันเป็นคนไทยมีอิทธิพลมีบารมีมีเงินในประเทศไทยไงก็ วิ่งล็อบบี้ ตอนนี้มันได้ใจก็ทำถนนเข้ามา ก็ยังเงียบเงียบ เงียบกันอยู่ไม่เป็นเรื่องนะครับต่างคนผลประโยชน์สมอ้าง ไทยไม่ให้มีบ่อนก็ไปเปิดบ่อนเขตเขมร กลัวเข้าไปลำบากก็ตั้งแม่นติดตรงพื้นที่ทับซ้อนนั่นเลย นะครับเพราะไทยจะไปตั้งด่านศุลกากรตรงจุดนั้นเพราะมันมีคนข้ามไปเล่น บ่อนการพนันเยอะ เริ่มเป็นตลาดเริ่มมีความเจริญเขมรไม่ยอมเอ้าไอ้ห่าก็พื้นที่ทับซ้อนเวลาคุณมาตั้งคุณตั้งได้ แต่ที่มันยังไม่เป็นเรื่องเงียบๆเพราะว่าเจ้าของบ่อนมันเคลียร์ได้ไงทั้งฝั่งไทยฝั่งเขมร ไอ้เขมรทางรัฐบาลเขมรก็เก็บภาษีด้วยได้ภาษีจากบ่อนการพนันนั้นข้าราชการไทยก็ได้สินบาทค่าสินบนไปด้วยก็เงียบกัน แต่พอมาขุดคูเลตนี่ มาขุดคูเลตแล้วบอกว่า เตรียมความพร้อม มาประจันหน้ากัน ทางฝ่ายเราก็ไปไล่ว่าคุณเข้ามาไม่ได้เป็นพื้นที่ทับซ้อน ตามข้อตกลงคุณเข้าไม่ได้นะครับก็เกิด ข้าวหลามลั่นใส่กันนะครับ ใครจะเริ่มก่อนไม่มีใครรู้ นะครับไม่มีใครรู้ว่าใครถูกใครผิด แต่เขมรตุยไปคนหนึ่ง นะครับ รัฐบาลกระทรวงการต่างประเทศก็เพิ่งจะตื่นครับกระทรวงการต่างประเทศเพิ่งจะตื่น นะครับมาออกแถลงการว่าจะเจรจา โดยเที่ยวนี้ฝ่ายกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ นะครับ เป็นเจ้าภาพ นัดเจรจาผมว่า ประทานโทษนะ เจรจาไปก็ไร้ผล ท่านสมเด็จฮุนเซนออกมาพูดแล้ว พูดชี้นำไปแล้วว่า ตรงจุดนั้นเป็นดินแดนเขมร เจรจาไปเขมรก็ไม่ยอมเขาก็บอกว่าอันนะเป็นเขตดินแดนเขมร ทางไทยจะทำอย่างไรดี ทางรัฐบาลไทยจะทำอย่างไรดีทหารเขาไม่ยอมแล้วครับ ทหารเขาไม่ยอม ทหารไม่มีทางยอมให้ดินแดนไทยถูกลุกล้ำ แน่นอน ถ้ารัฐบาลไปเจรจาให้ทหารถอย ยอมเขมร ผมว่าจะเกิดผลกระทบ ต่อความมั่นคงของรัฐบาลนะครับ นะครับจะเกิดความผมไม่อยากพูดแรงกว่านี้นะครับ ทหารเขายอมเขาฟังคำสั่ง นักการเมืองที่เป็นผู้บริหารได้ระดับหนึ่ง นะครับได้ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นทหารเขาไม่ยอม พอทหารไม่ยอมประชาชนคนไทยหนุน มันจะยุ่งนะครับ ผมเลยไม่รู้ว่า ท่านสมเด็จฮุนเซนจะไปวางแผนยังไง จะวางแผน ล้มรัฐบาลไทยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวท่านค่อยดูต่อไปครับเรื่องมันไม่นานครับเรื่องมันไม่นานผลการเจรจาออกมาอะไรมาทหารยังไงทหารก็ไม่ยอมถอนกำลังออกมาแน่ครับในเมื่อกัมพูชาท่านยกกำลังเข้ามาประชิดอย่างนั้นนะครับต่างคนต่างก็ ตั้งท่าใส่กันนะครับ พูดตรงๆทหารเขาไม่สนใจนักการเมืองแล้วครับ เราไม่ต้องกลัวแล้วครับผมว่า มันเราไม่เสียดินแดนครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าเขาจะจะเจรจากันยังไงผลการเจรจาไงแต่ว่า ผมพูดในฐานะที่ผมเป็นชาวบ้านดีกว่านะครับ เราชาวบ้านที่อยู่แนวชายแดนนะครับ ครูนักเรียนหน่วยราชการให้เตรียมความพร้อมไว้ ให้เตรียมความพร้อมไว้ครับเตรียมความพร้อมขุดหลุมหลบภัยเขาไว้มีบังกงบังเกอร์อย่าไปประมาทรถเติมน้ำมันให้เต็มถัง ดูลมยางให้ไม่ใช่ถึงเวลาสตาร์ทไม่ติดนะครับ วางแผน ผู้นำชุมชน นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ว่าผู้บังคับการแม้แต่ฝ่ายทหาร ก็วางแผนนะครับ วางแผนในการอพยพนะครับ วางแผนในการอพยพ มีบางท่าน ประชาชนสื่อของเขมรบอกว่าปิดไปเลยด่านนะ ปิดไปเลย เพราะเขาเสียดุลการค้าให้ประเทศไทยสินค้าที่ของไทยไปขายในเขมรจะได้ขายไม่ได้ นะครับ บ่อนก็เป็นของคนไทยทั้งนั้น ใช่ครับที่คุณพูดถูกครับ เราอาจจะเสียดุลการค้าสินค้าออกไปขายเขมรไม่ได้เสื้อผ้าสินค้าอุปโภคบริโภคอาจจะ ยอดจำหน่ายลดลง เราไม่ใช่อย่างนั้นครับเราเป็นคนที่รักความสงบ ถ้าท่านเกเรอย่างนี้ เราก็ไม่อยากคบกับท่านครับ เราก็หยุดครับเราก็ไม่ต้องคบค้าสมาคมกัน นะครับ ไม่ต้องคบค้าสมาคมกัน มีเรื่องอยู่ ประเทศเดียวเนี่ย นะครับ ลุกล้ำแย่ อยู่เรื่อยเลยก็อย่าไปคบเขาครับ คุณจะไปซื้อสินค้าจากเวียดนามจากจีนอะไรก็สุดแท้แต่คุณเถอะ แต่ว่าแรงงานคุณที่ทำงานอยู่ประเทศไทยส่งกลับให้หมดครับ ส่งกลับให้หมดครับส่งกลับให้หมด แล้วก็ปิดด่าน นะครับไม่ต้องคบกันเลยครับ เจ็บไข้ได้ป่วยคุณก็ไปรักษาพยาบาลที่เวียดนามหรือจะไปรักษาพยาบาลที่ไหนก็คุณรวยแล้วอะนะครับ อย่ามาคบกันเลยนะครับถ้ามาเกเรใส่กันอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะยุ่งด้วยนะครับ ปิดบ่อนเนี่ย บ่อนเป็นของคนไทยไปเปิดในเขมรก็จริงแต่อย่าลืมนะว่าเป็นรายได้หลักคุณเลยนะ เป็นรายได้หลักคุณเลยนะ ไอ้คนไทยที่เป็นเจ้าของบ่อนจะเจ๊งก็ช่างมันครับ จะเจ๊งก็ช่างมันไม่ใช่พ่อใช่แม่ผมครับ เจ๊งก็ช่างมันแต่รายได้มหาศาลที่คุณได้รับจากบ่อนการพนันเงินคนไทยทั้งนั้นครับที่เอาไปเล่นไปโดนหลอกที่นั่นน่ะ เงินคนไทยทั้งนั้น ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องไปคบกันครับเราไม่ได้เป็นศัตรูกันแล้วครับแต่อย่ามาคบกันเลยนะครับ ปิดด่านไม่ต้องปิดถาวรไปเลยครับไม่ต้องมาเจรจาไม่ต้องคบต้องคุยกันแล้วนะครับแม่ไม่ต้องญาติดีกันแล้ว แต่ถ้าคุยกันดีๆการเจรจาดีกว่าการรบครับ นะครับคุยกันนะครับ เราก็ถอยออกท่านก็ต้องถอยออก นะครับ ท่านถอยกำลังท่านออกไป เราก็ ทางไทยก็ถอยออกแล้วก็มาเจรจากันว่าเส้นเขตแดนมันควรจะอยู่ตรงไหนแน่เอออย่างเงี้ยก็ยังมาคุยกันแบบมิตรประเทศบ้านพี่เมืองน้อง นะครับบ้านพี่เมืองน้อง ไอ้ความแค้นในอดีตนี่ ต้อง ลบทิ้งไป ท่านจะมาฝังใจว่าประเทศไทยประเทศสยามเคยไปตีท่านมาเป็นเมืองขึ้น เอา เลือดมาล้างพระบาทกษัตริย์ไทยอะไรอย่างนี้ นั่นมันอดีตครับอย่าไปรื้อฟื้นเลยอย่าไปรื้อฟื้นว่าทำอย่างไง เวลาท่านทะเลาะกันรบกันเองท่านก็หนีมาพึ่งเขตประเทศไทย นะครับพอท่านแข็งแรงหน่อยท่านก็จะมาฟัดไทยอีกนะครับ ไอ้แนวชายแดน บ้านใกล้เรือนเคียงมันอดที่จะ มีเรื่องขัดแย้งไม่ได้ฮะ มันอดที่จะขัดแย้งกันไม่ได้ผมยังไม่ยุให้คนไทยเกลียดคนเขมรเลยนะ นะครับ ผมยังไม่ยุให้คนไทยเกลียดคนเขมรและก็ไม่เคยดูถูกคนเขมรเลยนะครับ ผมไม่เหยียดเชื้อชาตินะครับ คนงาน กัมพูชาผมก็สงสารเข้ามาทำงานเขายากจนประเทศ คุณยากจนนะครับเห็นรวยแต่ไอ้พวกผู้นำพวกนายพลอะไรเนี่ย ไม่รู้จะออกคลิปมาให้ชาวบ้านเขาหมั่นไส้ทำไมนะครับร่ำรวย โต๊ะก็เป็นทองไปหมด ทาสีทองบ้านช่องใหญ่โตไอ้หาชาวบ้านเขาไม่มีจะแดกเขาก็คงไม่ชอบคุณหรอกนะ ไม่รู้ว่าคุณฉลาดหรือคุณโง่ มาออกคลิปนะครับ คนที่อวดรวยเนี่ยนะ เหนือชาวบ้านเนี่ยมันก็ แย่มันก็แย่นะครับ ผมออกคลิปไปก็มีคนมาตัดคลิปผมนะครับที่ผมต่อว่าท่านสมเด็จฮุนเซนนะครับ เขาก็บอกสมเด็จฮุนเซนท่านรู้ภาษาไทยนะโอ้โห เขาพูดภาษาไทยได้ครับยิ่งท่านเตียบันเนี่ย พูดไทยคล่องเลยนะครับเหมือนกับท่านเป็นคนไทยนะครับ แต่ว่ามันแผนการของใครล่ะที่มาตั้งอย่างเงี้ย มาทำเรื่องอย่างเงี้ย คุยกันแบบพี่น้องนี่ครับ นะครับคุยกับแบบพี่น้องนะครับถ้าเห็นเราอ่อนแอเขาก็ทำอย่างเงี้ยครับ เห็นรัฐบาลเราอ่อนแอครับ สมัยพลเอกประยุทธ์เก้าปีสิบปี ลุงป้อมเป็นรองนายกอะนะครับ ไม่เห็นมีปัญหานะครับไม่เห็นมีมาแย่ให้กวนตีนอย่างนี้ นะครับ ไม่มีครับ มีอะไรก็โทรคุยกันได้จบหมดนะครับจบหมดนะครับ เตียบันเนี่ยท่านเตียบันเขาจะดีกับคนไทยครับจะดีกับคนไทยและเป็นคนช่วยเจรจาประสานสามัคคีระหว่างไทยกับเขมรแต่ว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยท่านจะ เป็นอดีตนักรบที่เก่งกาจนะสู้กับเขมรแดงมาอะไรมาเนี่ยนะครับคนที่เคยเป็นนักรบก็จะมีอุปนิสัยแบบนี้นะครับ แต่ว่า ประเทศไทยเราเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ย นักการเมืองมาจากการเลือกตั้งไงไม่ใช่มาจากนักรบไงนะครับไม่ได้มาจากสายทหารไงก็จะมีมุมมอง ซอฟต์ๆไปแบบ อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ถามว่าทันเกมเขาไหมผมว่าไม่ได้ทันเกมเขาครับไม่ทันเกมเขานะฮะ เขาก็ต้องอย่างนั้นครับตอนนี้กัมพูชามันก็มีการเลือกตั้งนะเขาต้องเรียกคะแนนนิยม เขาทำแบบนี้คือเพื่อเรียกคะแนนนิยมคนในชาติเขาเวลาเลือกตั้งจะได้เลือก เลือกเขาเข้ามาเป็นรัฐบาลอีกนะครับเพราะเป็นรัฐบาลมา ครองอำนาจในกัมพูชามาตั้งสามสิบกว่าปีแล้วมั้งนะมา รบกันมันไม่สนุกแล้วครับ อย่าไปคิดว่าไทยมีศักยภาพเหนือกว่า นะครับมันยึดครองพื้นที่ลำบากครับมันยึดครองพื้นที่ลำบากนะครับ ไทยเนี่ยรบแบบป้องกันอธิปไตยของไทยเท่านั้นเองอ่ะ ไม่ให้ใครบุกเข้ามานะครับและเราก็ไม่เคยคิดที่จะไปบุกยึดประเทศกัมพูชานะครับ นะครับมันก็มีแต่ความสูญเสียครับ ท่านดูประเทศใหญ่ๆอย่างรัสเซียกับยูเครนนี่นะฮะรบกันมีแต่ความสูญเสียนะครับมันไม่จบง่ายๆ นะครับเจรจาดีกว่าการรบนะครับแต่ว่าท่านอย่า อย่าเอาเปรียบนะครับท่านก็ต้องถอยไปครับตรงนั้นท่านก็ต้องถอยไป เราก็ต้องถอยออกมาก็แค่นั้นครับ แต่ถ้ามาตรการหลังจากนั้นมันก็ยังไม่ถึงกับขั้นการรบแล้วครับก็คงต้องปิดด่าน ต้องปิดด่านนะครับปิดด่านก่อนปิดด่านพอปิดด่านปุ๊บ ชาวบ้านเขาเป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยเขาต้องข้ามไปข้ามมาเขาก็เริ่มเดือดร้อน เริ่มเดือดร้อนครับเริ่มเดือดร้อน แรงงานที่ทำงานประเทศไทยก็ไม่สามารถกลับประเทศได้ เพราะปิดด่านไง กี่แสนคนน่ะแรงงานกัมพูชาเนี่ยสมมุติว่าแรงงานกัมพูชาเอามาผมตีว่าประมาณ ห้าแสนคน ห้าแสนคนเขามีญาติพ่อแม่พี่น้องลูกเมียอยู่ห้าห้าคูณห้า นะฮะ ห้าแสนห้าห้ายี่ห้าสองล้านกว่าคน เกลียดคุณแล้ว เกลียดคุณแล้วทำให้ประชาชนเดือดร้อน แรง กดดันจะไปอยู่ทางคุณแล้วนะครับ และเราก็เริ่มผ่อนผันว่าใครจะเดินทางกลับเราอนุญาตให้กลับ แต่เข้ามาเราไม่ให้เข้า นะครับเข้ามาเราไม่ให้เข้า นะครับเข้ามาไม่ให้เข้าเดินทางกลับเราให้ มาตรการแรงต่อไปก็ส่งแรงงานกลับคุณไม่ต้องมาหาเงินในประเทศไทยคุณจะไปทำงานประเทศไหนคุณก็ไปเถอะนะครับ ชาวบ้านเขายังยากจนครับ ชาวบ้านเขายังยากจนครับ ท่านไม่ต้องไปกลัวว่าไทยจะสูญเสียอะไรครับมันสูญเสียคน มีผลประโยชน์ร่วมไม่กี่คนครับ เจ้าของบ่อนมั่งพวกพ่อค้าวานิชที่ไปตั้งค้าขายในโน้นมั่งนะครับ พวกเราประชาชนคนไทยไม่เดือดร้อนแล้วครับนะครับ แล้วเดี๋ยวจะดีเองนะครับเดี๋ยวจะดีเองเขาก็จะไม่กล้าที่จะมา ล้ำเส้นแบบนี้อีกนะครับ